สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel บอสหนิงส่งออกตลาด EU นะคะ มีคนถามเข้ามานะคะ ว่าในปี 2025 นี้นะคะ ตลาดส่งออกเนี่ยนะคะ โซนยุโรป มีความต้องการสินค้าประเภทไหนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าอังกฤษนะคะ ในตลาดที่บอสหนิงทำอยู่นี้นะคะ อยากจะรู้ว่าสินค้าประเภทไหนนะคะ ที่ตลาดต้องการแล้วก็ขายดีอ่ะมาแล้วนะคะ ยิงคำถามแนวนี้มา บอสหนิงจะแนะนำอยู่ 3 ข้อด้วยกันเนาะ ข้อที่ 1 เลยคือสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราถนัดนะคะ ก็คือถ้าเราชอบเราถนัดด้วย มันก็จะดีมากๆ เพราะว่าเวลาที่เรา present สินค้าหรือว่าเราแนะนำสินค้าให้กับลูกค้า เราจะได้บอกเขาได้ว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงอยากจะส่งต่อนะคะ แบรนด์นี้ถึงผู้บริโภค เราก็จะอินไงนะคะ แล้วก็การถ่ายทอดเนี่ยแน่นอนแหละว่าเจ้าของแบรนด์ย่อมทำได้ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 ที่บอสหนิงจะแนะนำก็คือความเชี่ยวชาญ ความสามารถ หรือเรามีประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ด้านนั้นๆ บางคนเนี่ยนะคะเขายังไม่มีแบรนด์สินค้าของตัวเองเนาะ แต่เขาอยากจะมีรายได้แล้วก็อยากจะทดลองตลาดเนี่ยนะคะ เขาก็จะไปเอาแบรนด์สินค้าของท่านอื่นนะคะ หรือว่าเจ้าอื่นมาทดลองขายก่อน แต่พอเราลองขายไปขายมา เอ๊ะ เรารู้สึกว่าทำไมเราทำมันได้ดี เวลาไลฟ์สดทำไมเรารู้สึกแบบอิน และมีคนมาสั่งซื้อทำไมเราชอบ เราดีใจกับ ผลลัพธ์ที่เราทำนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าจากความสามารถในการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ทดลองขายสินค้าของแบรนด์ สินค้าของเจ้าอื่น จากนั้นเราก็เอาความสามารถหรือว่าประสบการณ์นั้นๆ มาเปลี่ยนเป็นแบรนด์ของตัวเอง เพราะว่าฐานลูกค้าเรามีแล้วไงใช่ไหมคะ เราทดลองตลาดไปแล้ว แล้วเราก็มีฐานแฟนละ ทีนี้พอเรามาทำเป็นแบรนด์สินค้าของตัวเองมันก็ง่าย อันนี้คือข้อที่2นะคะ หรือว่าข้อที่ 3 แบบเจาะลึกไปเลยอย่างที่บอสหนิงทำนะคะ ก็คือหาความต้องการของตลาดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะขายอะไรเราชอบอะไร แต่บางทีสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากขายมันไม่มีตลาดไงนะคะ แล้วมันทำเงินไม่ค่อยได้ และที่สำคัญอาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูง ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้มีทุนเยอะไม่ได้มี budget นะคะ ในเรื่องของ marketing เยอะเท่าไหร่ แน่นอนแหละว่าเราอาจจะแข่งขันสู้ไม่ไหวกับเจ้าอื่นๆที่เขามีกำลังทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นลองทำข้อที่ 3 ดูก็ดีเหมือนกันนะคะ หาว่าตลาดมีความต้องการอะไร แล้วก็ขาดอะไรด้วยนะคะ และที่บอสหนิงจะเสริมให้เนาะ ที่บอสหนิง แบบรับซื้ออยู่แล้วนะคะแล้วก็ อยากจะหาแบรนด์นะคะ ประเภทสินค้าเหล่านี้นะคะเข้ามาร่วมจอยหน้าร้านแฟรนไชส์ของบอสหนิงนะคะประเภทแรกก็คือในเรื่องของข้าวนะคะข้อที่2ก็คือในเรื่องของพริกแกงนะคะพริกแกงเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะเราเพิ่งเป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ดังเอาไม่เป็นไรค่ะร้านแฟรนไชส์ของบอสหนิงทำขึ้นมาเพื่อผลักดันแบรนด์สินค้าที่ no name นั่นแหละค่ะนะคะที่ดังติดตลาดแล้วนะคะที่เขาทำเงินได้เป็นพันล้านหมื่นล้านแล้วเราไม่ได้อยากจะสนับสนุนนะคะเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วแต่ยังมีแบรนด์ที่เพิ่งหัดคลานเนี่ยนะคะเขายังต้องการความช่วยเหลือนะคะหน้าร้านแฟรนไชส์ของบอสหนิงเปิดรับนะคะแบรนด์ใหม่ๆเหล่านี้โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะแล้วก็อยากจะทำแบรนด์สินค้าของตัวเองเนี่ยนะคะออกไปขายยังยุโรปนะคะยังตลาดอเมริกาหรือว่าอังกฤษนะคะคุณก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาได้ทำเสร็จนะคะคุณก็สามารถเอาสินค้าของคุณเนี่ยมาร่วมจอยหน้าร้านแฟรนไชส์ของเราได้ทุกสาขานะคะนี่ก็จะเป็นตลาดที่รองรับให้กับแบรนด์มือใหม่นั่นเองนะคะยิ่งดีนะคะเพราะว่าอันดับแรกเลยก็คือเราสามารถที่จะสร้างเงื่อนไขนะคะแล้วก็ กฎกติกาของเราได้ด้วยตัวของเราเองนะคะโดยไม่ต้องไปรอใครอนุมัตินะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่บอสหนิงมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของพริกแกงนะคะขายดีมากๆ3นะคะที่บอสหนิงจะแนะนำก็คือประเภทหน่อไม้นะคะหน่อไม้เรามีทั้งโรงงานแล้วก็เรามีทั้งแหล่งนะคะวัตถุดิบด้วยนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำเป็นแบรนด์นะคะหน่อไม้ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ที่ ทำเป็นชิ้นบางๆเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าทำขึ้นมาเพื่อ support นะคะร้านอาหารโดยตรงหรือว่าจะทำเป็นแบบเป็นหน่อๆเลยนะคะแพ็คซีลอย่างดีแล้วก็ส่งออกไปตลาดยุโรปก็ทำได้นะคะเราก็รับนะคะประเภทหน่อไม้แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือน้ำใบยะนางนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นชนิดผงหรือว่าชนิดน้ำเราก็รับนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่บอสหนิงให้เนาะก็คือเป็นในเรื่องของผักกระแยงนะคะไม่ว่าจะเป็นผักกระแยงอบแห้งหรือจะเป็นผงผักกระแยงอันนี้ก็ unseen เหมือนกันนะคะขายดิบขายดีเช่นเดียวกันเนาะคุณก็ นี่เป็นไอเดียที่บอสหนิงให้นะคะบางทีคุณก็ไม่ต้องไปมองอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมมากนะคะเพราะว่า คือคุณต้องเข้าใจว่าเราขายสินค้าให้กับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนที่เขา อยากจะทานอาหารอีสานอยากจะทานอาหารไทยที่ มันหาวัตถุดิบยากๆแล้วเขาก็เอาวัตถุดิบเหล่านี้นะคะไป adapt ในการทำเมนูต่างๆที่มันสามารถชดเชยในการคิดถึงบ้านเกิดได้คุณพอมองออกไหมคะอย่างเช่น ประเภทเห็ดอบแห้งอย่างเงี้ยค่ะที่เป็น เขาเรียกว่าทำให้มันเป็นในรูปแบบขนมขบเคี้ยวซึ่งได้ทั้งโปรตีนนะคะแล้วก็มีประโยชน์เนาะก็จะเป็นประเภทเห็ดอบแห้งต่างๆเนี่ยนะคะก็หรือว่าผักอบแห้งอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำเป็นแบรนด์สินค้าที่สามารถส่งออกไปขายยังตลาดยุโรปได้นะคะตลาดก็มีความต้องการนะคะทุกคนข้าวหลามแช่แข็งอย่างเงี้ยข้าวต้มมัดแช่แข็งอย่างเงี้ยบางทีคุณก็ไปมองอะไรที่มันแบบมันไกลตัวเกินไปแล้วก็ต้องไปลงทุนเยอะไงแต่ สินค้าบางตัวเนี่ยแค่เรามองหานะคะแหล่งวัตถุดิบดีๆที่สามารถป้อนวัตถุดิบให้กับเราได้อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็โรงงานแพคเกจจิ้งนะคะโรงงานแพ็กเกจที่ได้มาตรฐานเนี่ยนะคะคุณต้องมี2อย่างนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะคุณไม่ต้องไปยุ่งยากปวดหัวนะคะเพราะว่าเรามีพร้อมให้กับคุณแค่คุณทักเข้ามาคุณก็สามารถมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองและที่สำคัญนะคะเราสามารถส่งสินค้าของคุณไปถึงประตูหน้าบ้านแล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในโซนยุโรปไม่มีคลังในการเก็บสต็อกสินค้าเราก็มีพื้นที่ให้นะคะไม่ต้องกังวลแล้วเวลาที่คุณต้องการสินค้าคุณก็สามารถที่จะเบิกสินค้ากับเราได้นะคะเราก็จะทำการจัดส่งสินค้าให้กับคุณถึงประตูหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะอย่างหนึ่งนะคะที่บอสสิงจะแถมให้ก็คือประเภทสินค้าประเภทปลาแห้งนะคะประเภทแห้งๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาแห้ง ปลาหมึกแห้งอะไรประเภทแห้งๆเนี่ยนะคะตากแห้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเป็นแบรนด์ของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นแบรนด์ปลาสลิดนะคะเป็นปลาสลิดแช่แข็งนะตัวเป็นๆนะคะแช่แข็งแล้วก็มีปลาสลิดทอดกรอบเนี่ยนะคะเราก็ส่งออกเช่นเดียวกันเห็นไหมคะว่าจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองหาอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมมากบางทีนะคะเราแค่มองหาความต้องการของตลาดก็พอนะคะแล้วก็อะไรคือสิ่งที่กำลังขาดตลาดอยู่นะคะอย่างเช่นเรื่องง่ายๆเบสิกนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ ขายมะขามยังไงให้ได้ร้อยล้านพันล้านนะคะก็มีให้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอะไรคะก็นำมะขามเปรี้ยวเนี่ยนะคะมาทำเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะส่งออกคุณจะขายเป็นนะคุณจะขายเป็นแบบรูปแบบของน้ำก็ได้นะคะคุณจะขายแบบเป็น เป็นก็ได้ก็คือมะขามแห้งนี่แหละนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะเอาเมล็ดออกนะคะแล้วก็ขายเฉพาะเนื้อมะขามเปรี้ยวเนี่ยนะคะแพ็กเกจดีๆก็ขายได้นะคะหรือว่าจะขายเป็นในรูปแบบของการแปรรูปทำเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะส่งออกไปขายยังตลาดยุโรปก็ได้นะคะที่สำคัญนะคะทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าเขามองหาสินค้าที่ได้คุณภาพ แล้วก็ย่อมเยาในการจับจ่ายนะคะ ก็คือตรงปกนั่นแหละนะคะ ไม่ใช่ว่าชนิดถูกแต่ไม่ได้คุณภาพนะคะ ถึงจะมีคุณภาพขึ้นมาแต่ว่าต้องจ่ายเพิ่มนิดนึง หรือนะคะจ่ายตามราคาตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เขาก็จ่ายนะคะ ลูกค้าเขา มองหาในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณสามารถทำได้ทั้งในเรื่องของราคานะคะที่จับต้องได้นะ สมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็สินค้าของคุณมีคุณภาพ ยังไงคุณก็ขายได้นะคะ และที่สำคัญลูกค้าเขาไม่ได้ติดแบรนด์แล้วนะคะ ยุคปัจจุบันนี้อาจจะมีบ้างลูกค้าบางกลุ่มที่เขาติดแบรนด์นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ถ้าคุณ เจาะลึกจริงๆนะคะ ไปถามความต้องการของผู้บริโภคโดยเฉพาะร้านอาหารไทยนะคะ เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าแบรนด์หรือไม่แบรนด์นะคะสำคัญที่สุดนะคะ ขอให้สินค้ามีคุณภาพและสามารถทดแทนแบรนด์สินค้าที่เขาใช้อยู่เดิมได้ และที่สำคัญราคาก็ต้องย่อมเยาด้วยที่เขาจับต้องได้ เพราะว่าเจ้าของร้านอาหารเขาก็มีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะ แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ของถูกจนชนิดที่เรียกว่ากินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณลองเอาไป adapt หรือว่าไปปรับใช้ แต่ถ้าอยากได้ข้อมูลที่มันเยอะแล้วมันลึกกว่านี้ ก็ลองทักมาปรึกษากันหลังไมค์นะคะ คุณต้องวางโครงสร้างแล้วก็ต้องวางโปรเจกต์นะคะ รวมถึงการคำนวณต้นทุนต่างๆ เราก็สามารถช่วยคุณได้นะคะ รับรองไม่มีเจ๊งนะคะ เพราะว่าเราจะเจ๊งในกระดาษก่อนที่คุณจะไปเจ๊งจริงๆนะคะ นี่คือสูตรลับนะ